สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยอยู่กับผมเคพาเล่นอีกแล้ว ช่วงนี้ผมไม่ได้ลงคลิปเลยเพราะว่างานที่โรงเรียนก็เยอะ แล้วก็ผสมกับความขี้เกียจโอเค วันนี้ ไม่ได้ลงคลิปยาวแล้วก็มีพร้อมกับ ของใหม่มาให้ดูนั่นก็คือ Samurai Saber มั้งใช่ นี่ โอเคก็เดี๋ยวแกะให้ดูเลยแป๊บนึงนะอี อี อีโอเคมา ก็จะดูทุลักทุเลหน่อยนะ มา โอเค ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้อัดคลิปก็ มีที่ชูดใหม่ให้เรานะ แล้วก็มีตัวเบ ตัวเบเลยก่อน ตัวเบก่อน นี่ ก็จะเป็นตามนี้เลย โอเค นี่ก็จะเป็นบิดอะไรก็ไม่รู้ บิดคมๆ ไม่ใช่ นี่ ratchet สองอะไรไม่รู้ เดี๋ยวค่อยไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวค่อยรีวิวทีหลังอันนี้ก็เป็นตัวเบของไอ้ Samurai Saber นะ ลูกเล่นมันคือน่าจะไอ้เนี่ย มันจะมี เขาเรียกอะไรอะ มันคือนะ มันจะยืดออกมา นี่ข้างนี้ก็มี โอเค ก็เดี๋ยวเราประกอบกันเลย นี่ก็ใส่ไปแบบนี้ ใส่ไปแล้วก็ใส่บิด ก็จะออกมาสีสวยนะ สีเขียวสมม่วง โอเค อย่างต่อไปก็คือ เชือกที่ชุด ทำไมแกะยากแกะเย็น แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอข้ามไปตอนแกะเสร็จเลยแล้วก็แล้วกัน มาโอเค ก็ เดี๋ยวเราจะทดสอบกับกระสอบทรายประจำบ้าน Werewolf นั่นเองโอเคมา ก็ชู Werewolf ไปก่อนเลยชู แล้วก็ตามด้วย Samurai Saber ไป โอ้ยตีโคตรแรงเลย ตี โอเค โอเค มา อีกตาหนึ่ง ก็ชูเวลเวลไปก่อนเลย ตามด้วย Samurai Saber ถือว่าเป็นเบที่ตีแรงอีกตัวหนึ่งเลยนะ โอเค ก็การรีวิวก็มีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่นให้ดู โอเค แค่นี้แหละ เออ แล้วก็มีอย่างหนึ่งคือ ผมได้ที่ชูดมาใหม่ อันนี้เพื่อนให้มาเป็นของขวัญ โอเค ก็เป็นที่ชูดของตัวอะไรก็ไม่รู้ ไอตัวที่มันตัวมันเป็นยางอ่ะ เออ ไอตัวนั้นแหละ ผมยังไม่ได้ซื้อเลย แค่นี้แหละ ไปละ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ด้วย ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ